สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ เพิ่มพื้นที่ไดร์ C นะครับ สมมติว่าผมมีไดร์ C อยู่ 120 กิกแล้วนะครับ ต้องการจะเอาพื้นที่ไดร์ D นะครับ มาเพิ่มในไดร์ C หรือว่ามีพื้นที่เหลือนะครับ วิธีดูก็คลิกขวาที่ This PC ไปที่ Manage ของใครที่มีพื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบไดร์ D ออก คลิกขวา delete นะครับ ของใครที่มีพื้นที่ว่างนะครับ ก็จะเขียนว่า unallocate ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้มาเพิ่มให้ไดร์ C ของเราได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า MiniTool Partition Wizard ตัวนี้นะครับ สามารถโหลดของฟรีมาได้เลย โหลดเสร็จก็ทำการติดตั้ง ตรงนี้ก็เลือกฟรีนะครับ โปรแกรมแถมแล้วก็ไม่ต้องเอา เอาเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับ ก็เปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ โปรแกรมก็คือตัวนี้ เปิดโปรแกรม MiniTool ขึ้นมา สังเกตดูด้านล่างนะครับ จะมีไดร์ C ของเรา 120 กิก แล้วก็พื้นที่เหลือ ของใครที่ยังไม่ได้ลบไดร์ D นะครับ ก็ลบไปก่อน จะเป็นพื้นที่ว่างแบบนี้นะครับ Unallocate 117 กิก ก็คลิกขวาที่ไดร์ C เลือก Extend เพื่อขยายนะครับ ตรงนี้มันบอกว่าให้เราเอาพื้นที่ว่างจากไหนนะครับ ก็คือ 117 กิกตัวนี้ ตรงนี้ก็เลือกนะครับว่าต้องการเอามาเท่าไหร่ เอามาทั้งหมดก็ลากทั้งหมดได้เลย เดี๋ยวผมเอาสัก ตัวอย่างนะครับ เอาสัก 50 ไดร์ C ของเราจาก 120 กิกนะครับ ก็จะเป็น 176 กิก กดโอเคเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็น 177 กิกแล้วก็กด Apply ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้พื้นที่ว่างเหลืออีก 60 นะครับ ก็สามารถเอาไปเป็นไดร์ D ได้ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ก็ได้มาเพิ่มแล้ว ให้เรารีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้ง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ